แม่หา
ครับ
ดีไง
อะไรครับ
ดีไง
อะไรครับ
เอารถรถรถ
คุยมซับซี
อะไรอะครับ
คุยมซับคุยมเจ้า
หืม
คุยมไม่นี่
อะไรอะลูก
ดูดูสิดูความ
เขาเขา เขาเรียกอะไรครับ
ดูเข้า
ฮะ
อันนี้ไง
โอ้โห
โดนตับด้วย
รถอะไรเนี่ย
ปังปัง
ทรานส์ฟอร์เมอร์หรือเปล่า
อุ้ยนกตับด้วย
รถถังอันนั้นน่ะ มีคุณ
เดี๋ยวสาว
มีคุณเลือกได้ยังว่าจะเอาอะไร โอ้
อันนี้ไงนี่ไงอันที่อันนี้ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
โอเคเดี๋ยวสาว
เอาอันนี้ อ๋อ เอาอันนี้ใช่ไหม ไปจ่ายเงิน
ติด
เลือกแล้วนะ หนึ่งชิ้นนะ โอเคแล้วนะ
โอเคมาแล้วนะ
โอเคไหมอ่ะ
โอเคนะ
โอเคอ่ะไปจ่ายเงินครับ
อันนี้นกข้าวอันนี้นกโค
โอ้ยังครับ
เดี๋ยว
ก็หนูเลือกไดโนเสาร์แล้วนี่นะ โอ้โห เยอะมากเลยหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอัน
โยมา เดเนี่ย
อันเดียวให้เลือกหนูจะเอาไดโนเสาร์หรือเอารถ
ถ้าเป็นหนูหนูเอารถนี้ดิ
อันนี้เด
เลือกเอา
เยอะแยะมากมาย
เดเอ
มีคุณต้องเลือกว่าเอาอันไหน
เอสาว
อ่าเอาไดโนเสาร์
งั้นเอารถเก็บ ใช่
โอเค
ไปจ่ายเงิน
ไม่เนี่ย
เอาไว้นั่นแหละ
เอาอันนี้นะ
โอเค
ก็เอาไดโนเสาร์ไปเก็บถ้างั้น
เอาเอาไดโนเสาร์มา
ให้มีคุณไปเก็บเอง มีคุณรู้ว่าอยู่ตรงไหน มีคุณเอาไดโนเสาร์ไปเก็บ
เอาไดโนเสาร์ไปเก็บไดโนเสาร์ไหนนะ
อันนี้อันนี้
เก่งมาก ไป
ไปเจอตั้งโอ้ถ้ามันเป็นฮอตวิวนะโคตรดีๆเลย
โดโต โดโดตามนาย
รถจำหน่าย
มา
รถจำหน่ายไป
ติดตาม
จ่ายเงิน
ไปค่ะ
ของใส่มันน่าจะมี
ไปเข้า
วันนี้เราก็ได้ของเล่นแล้ว
ไปค่ะ
หลายอย่างเลยจ้า
มีอะไรบ้างไหนโชว์สิ
นี่สติชิตัน นี่อ่า
รูปอะไร
อันนี้
อันนี้
คะ
ได้
อันนี้เป็นรูปยูนิคอร์นส่วนอันนี้เป็นรูปนกฮูก
แล้วก็อะไรอีกคะ อันหนึ่งในมือ
แล้วก็อันนี้เป็นที่หยอดสีทำเป็นพวงกุญแจค่ะ
อ๋อ โอเคเคยมีคุณได้
รถเป็นแท่งเลยค่ะ
โอ้โห
ดุ ตามเจนค่ะ
โอเค
อันนี้นะคะเราจะไม่ได้เอาไปทำ
ไปจ่ายเงิน
โอเค
นะคะ
อือฮะ
ทุกคนก็จะไม่เห็น เพราะว่ามีคนผักซื้อ
เย้
โอเค
ค่ะ
ไปได้ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แขกรับเชิญนะคะ
ไปค่ะ
เขาไม่ใช่แขกรับ
จ่ายเงินค่ะ ไปจ่ายเงินค่ะ
ใจลมพาใจลมพา
โอเค
ลมลมพาฟ้า ค่ะคุณมีมากมาย
ขำไม่นะ แต่
เป็นไปไป
มารอหยุดรอ
เอาละวันนี้เราก็ได้ของเล่นกันแล้ว ดูว่ามันตาของที่ได้เราจะไปแกะที่บ้านนะคะ ส่วนมีคุณนี่ได้
ค่ะ
เย
ดู
รถเป็นทางแดง
้
ดูดูดู
เลยค่ะ รถทางแท่ง
เย้
เย้ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจไหมครับ
ดีใจนะครับ
ดีใจมากครับ
ดีใจนะคะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
มีคุณได้อะไรมา
รถทางแท่ง
โอ้โหรถคันดีใจไหมคะดีใจไหมครับ
เย้ เย้
ดีใจไหมครับ
ดีใจมากเลยแหละค่ะ ดูอารมณ์แล้วนะคะ
ไม่มีถามว่าดีใจไหม
ไม่ตอบสะแอะเลยค่ะ
ดีใจไหมครับ ดีใจไหมลูก
เอ๊ะไม่ตอบค่ะ
ห่วย
ไม่ตอบ ไม่ยอมตอบค่ะ ดีใจมากเลยครับ แต่ไม่ยอมก็ตอบ
ดีใจ มาก
ยูฮูดีใจดีใจ
อ่า เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้าน บ๊ายบาย
ไป
บาย
เดี๋ยวเจอกัน
วันนี้ เอ้ยไม่ใช่ เราถึงบ้านแล้วนะคะ
เออ
งั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะของมีคุณกันก่อน เพราะว่า คนนี้เป็นคนอ้อนวอนนะคะ
ต้มนึ่งนึ่งต้ม ย่าง
อ้อนวอนฉันก็อ้อนวอนฮะ
ใช่ไหม เผาใช่ไหมกุ้ง
เผา กุ้งเผาสิ จะเป็นกุ้งต้มอะไรไงอ่ะ เอาอยู่ในบ้านบ้านก็ไฟแม่สิเจ้เอ้ยสิแม่
ป้าปิดตาให้หน่อย
อ้าว คุณรอแป๊บหนึ่งนะคะกำลังเกะให้นะเกลือมาดูของที่คุณกัน โอ้ทุกคนเรามองไม่เห็นเลยว่ามันมีป้าย ดูสิ
โอ้โห
โอ้ยาวเท่านี้เลยนะคะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่น่ะ
สุดยอดไหมมีคุณ
ทุกคน
สุดยอด
สุดยอด
นับสิมีกี่คันนับสิ
ยิงสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ให้กองเก็บไว้วันอื่น
ยี่สองสามสี่ห้า
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าคันกันเลย
ยี่สอง
โอ
ทีเดี้ยว
คุ้มมากสามร้อยกว่าบาทนะครับ
สี่สอง
ได้ยี่สิบห้าคันนะครับ โอ้หยิบสิลูกหยิบออกทีละคันสิลูก
ชักชักชักค่ะ วันนี้เราเป็นชักนะคะ
ยี่
วันนี้เราจะชักกันทั้งวันมั้ง
แกะให้ใช่มีคนแกะให้
ช่วยแกะ ว้าว เพราะว่าเขาเป็นคนอ้อนวอนนะคะ
ดูข้อ ดูข้อโอ้โห จ้ะ
ทุกคนใกล้หมดแล้ว
ว้าวโอ้ตัวตาย
นี่มีเทปแปะด้วยทุกคน
โอ้โห
ทุกคนดูสิ
นี่ของ
มีเทปแปะด้วยแต่มันหลุดมั้งทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็นรูปหน้าตานะคะนี่
นี่ไง นี่ไง
แล้วก็มีป้ายหยุดนะคะ มีค่ะป้ายหยุด มีกล้วยด้วยทุกคน
อัน
เอากลับด้านอีกทุกคน
อันนี้นะเดี๋ยว
หยิบป้ายให้เจ๊หน่อย นู่นน่ะ ป้าย
นี่ไงนี่ไง
อ่า มาแล้ว
โอ้โห
นี่นะคะก็จะเป็นส่วนชิ้นทั้งหมดนะคะ
หนึ่งสองสาม
อ้าว และชิ้นต่อไป
โอ้ย
คือของ
ของมันตาไม่แกะก็ได้ลูก
โอ้ย
ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปแกะนะ บ๊ายบาย